ค่ะค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อยนต์นะคะ พี่น้องงวดวังหัน เสียดายไหมคะ พี่น้อง เลขรถจักรยานเพิ่นที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุไหมคะ เกิดอุบัติเหตุแล้วรถรถมาตำเพิ่นนะคะ เลขจักรยานเพิ่นหกศูนย์สามสาม พันบ่ได้ซับให้เนาะค่ะพี่น้องคันผู้ใดเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะ ก็จะมีลิอ่าหกศูนย์สามสามเนาะค่ะที่ลงให้เพิ่นบัตรสามศูนย์ผันบ่ลงให้เพิ่นพี่น้องบัตรศูนย์สามบ่ลงให้เพิ่นเสียดายค่ะงวดนี้นะคะเพิ่นว่าจะให้ เป็นตัวเลยค่ะพี่น้องจะเป็นตัวใด ก็ไปถามเพิ่นเลยนะคะตามเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อยนต์
สวัสดีครับ
<laughs> เสียงดัง
ผมแก้ไหมครับมัน
เสียงดังฟังชัดค่ะ
บัดนี้ ผมสิให้เป็นตัวครับบ่ให้หลายตัวดอกครับ
เออแต่ว่าก็อยากถามข่าวเนี่ยค่ะเพิ่นเพิ่นมาหาบ่ผู้ที่ตำอะ
มาอยู่ตัว
มา แล้วค่ะ
แต่ว่าอยู่อยู่ไป มานี่เทื่อหนึ่งแต่เลยไปพุ่นนั่นนะไปที่
จ้ะ
ไปอำเภอ
เว้ากันไปค่ะเว้ากัน
เว้าแล้วผมก็เลยเอานำหมื่นหนึ่ง นำหมื่นเอ็ด
อ๋อ จ้ะ
เพิ่นก็เลยให้มาก็เลยค่าโรงพยาบาลหมด
ได้ค่าโรงพยาบาล
ใช้ค่าโรงพยาบาลหมด
เอาคือบ่เอาหลายกว่านั้น
เทิงเป็นจั่งใดเทิงเพิ่น เทิงคิดนำเจ้าของเทิงคิดนำเขาเจ้า
คิด เอ่อจ้ะจ้ะโอ้
หา พ้อกันทีหลังอะนะ
ดีค่ะพี่เอ้ยดีค่ะพอดีดี
อืม
คันคิดนำเขาเจ้านำก็ดีคิดนำเฮาก็ดีเนาะค่ะเนาะ
ก็เลย เทิงเขาเจ้าว่า
เออ
เขาเจ้ามีประกันกันเนาะเป็นตาเว้ายากเลย
อ๋อ
ห่าเขาเจ้าโยนใส่ประกันหมดเลยสิบ่ได้
เฮาเฮาก็สิบ่ได้หยังเพราะว่าเฮาบ่มี
แม่น
อิหยังว่าติ
แม่น
แต่เฮาเป็นรถจักรยาน
เรา เทิงเราผิดเราถูกห่าเขาว่าเราผิดก็ว่าได้
เป็นเป็นตำยามใดคะ
ช่วงสี่โมงนี่ล่ะครับ
ค่ะ
สี่โมงนี่ล่ะ สี่โมงเช้า
ค่ะ ช่วงสี่โมงเช้า ก็บ่แม่นค่ำเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บ่แม่นค่ำ
และพอดีขี่จักรยานก็มาเพิ่นมาเส้นพีมาก็มาแอบสุดพี้ละ
อืม จั่งใดจั่งบ่เห็นกันว่าติ
มาก็มาตลอดล่ะมาแต่ทางพู้นไปยามใดก็มาทางพี้ก่อน
อ๋อ ค่ะ
ถ้ารถว่างก็ข้ามไวไวมาทางพี้บัดนี้มัน มาจั่งใดแล้วบัดนี้ จักแล่นลูดๆๆมาหันหัวตุลุยตุลุยมาแหมเอารถคันนี้คือเป็นจั่งซี้วะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่ำยาย
ถามข่าวพ่อก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ส่ำยายหนูนี่ล่ะเอ้ามันคือแล่นมาซี้คือบ่ไปหักไปพู้นเลยว่าซี้ รถมาฮอดเจ้าของแหม
อืม
แหมมันคือมาชนกูต่ำนี่
ต่ำเลยบ่ได้หูยิยันบ่รู้จักหยังเลยแม่นบ่
บ่อยบ่อยใส่เลยจักรยานผมจักฟุ้งไปจั่งใดแต่รู้จักแต่ตัวเจ้าของ
อ๋อ เออ
ฟุ้งขึ้นสูงสูงพู้น
ค่ะ
ฟุ้งขึ้นสูงตก
ปานเลขมาออกอยู่จักรยานในวนเวียนอยู่หั้นซ้ำเนาะ
แม่น
เออ
ว่าเลขท้ายเลขทะเบียนจักรยานน่ะติดไว้มันเหลี่ยมนะ
จ้ะ
ก็ไปเฮ็ด เลขรถเลขรถใหญ่
มันเป็นหกศูนย์สามสามเนาะเลขจักรยานน่ะแต่ว่าหันลงแต่หกศูนย์กับสามสามงวดก่อนค่ะ
แม่น
เอางวดนี้บัดนี้พ่อนี่
เลยว่า บอกบุญเลยก็เลยว่าแปดเก้า
จ้ะ
เก้าแปดจั่งซี้ ถ้าเป็นล่างก็สิเป็น
ตอนนั้นคือได้ยินพ่อว่าเลขสามตัวแม่นบ่
แม่นเดะ
เลขสามตัวมันตัวใด
เจ็ดแปดเก้าได้เลขสามตัวงวดก่อนนี่บ่บ่แม่นเดะ
อืมบ่
มันแม่นอยู่ว่ะ
บ่บ่งวดนี้แหมพ่อว่า อั่นคือยังพ่อว่าสิให้สามตัวคือว่า
แปด โอ้
มันสามตัวมันเป็นตัวใดหั้นเนาะ
ว่างั้นติเห็นเห็นแต่สามแปดเก้าน่ะสาม
แปดเก้านี่
เห็น แปด
เออแต่ว่าได้ยินพ่อว่าแต่นั่นก่อนนั้นคือได้ยินเจ็ดแปดเก้าแม่นบ่พ่อว่า
แม่นครับ
เจ็ดแปดเก้าเดะแม่นบ่
แม่นเจ็ดแปดเก้า
เออพ่อว่า แต่ว่าแปดเก้ามันออกไปแล้วงวดบางหันแต่ก็บ่รู้เนาะ
แม่น
คาเทียนกลับมาออกอีก
แต่ว่าเก้ามันก็ยังคือเก่าหั้นล่ะเก้า
อืม แต่ว่าเจ็ดได้ยินพ่อว่าเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตอนตอนหนึ่งแต่แต่แต่บ่ทันได้อั่นเข้าแต่บ่ทันได้อั่นเข้ากล้องนี่ดอกเพราะว่าได้เว้าเนาะ
ตอนหนึ่งตอน เว้าอยู่นี่ตอน
เว้าได้อืมได้ยินเนาะ
ย่างไปนี่แหละครับ
ค่ะบ่แม่น
แม่น
เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าคือบ่ได้ยินพ่อเว้าจักเที่ยนะแต่ว่าเว้ากันแล้วนะเว้ากันอืม
เว้ากันแล้วว่างวดรุ่นค่อยสิบอกดอกเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เลขสามตัวนี่คือเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าแปดเก้านี่มันออกไปงวดว่างหันล่ะ หรือว่ามันสิมา
แปดเก้า
อีกเนาะพี่น้อง
แปดเก้าผมว่ามัน มันสิกลับมาอยู่เดะแต่ว่าแฮ่งเก้ายังยังอยู่
เก้ายังอยู่แม่นบ่พ่อ
แต่ว่ามันสิกลับแน่สามตัวมันสิอยู่ตัวใดเท่านั้นล่ะ
อืมหรือว่าจะเป็นเจ็ดเก้า
แต่ แต่ว่าตัวใดสิอยู่กลางเท่านั้นล่ะ
พ่อ สิสับให้อยู่ค่ะสิสับให้อยู่
ถ้าเก้าบ่อยู่กลางแท้ๆเก้า
อืม
อืม
เก้าบ่อยู่กลางมันก็จะเป็นตัวนี้พอแล้วพ่อ
นี่ครับแม่น
อืมแปดเก้าเจ็ดเก้าท่านแล้ว
เลขล่างก็สิเป็น
กับ นี่แหละพอเจ็ดแปดนี่แหล้ว
อืม
เจ็ดแปดนี่แหล้วเพราะว่ามันสิสับกันออกมาได้สามหางพอดีเจ็ดแปดเก้าของพอนี่สิสับออกมาได้สามหางพอดีก็เป็นแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดค่ะ
ครับ
พอมีตัวใดเสริมอีกบ่หรือจังใด
ซื้อ ซื้อล่างนี่เด้อ
หรือให้เท่านี้แม่นบ่
ซื้อซื้อล่างนี่เด้อ
โอ้จ้า
สองเก้าล่างนี่
อ๋อสองเก้าคือลาง
แม่น
เอาพี่น้อง
ล่าง
แต่เพิ่นกะคนซื้อเขาเจ้าก็สิซื้อเป็นอยู่แล้วล่ะ
แม่นอยู่ <laughs> ซื้อ
เออบนลางอยู่แล้วล่ะ
ถ้าผมซื้อผมก็ซื้อตรงๆร้อยบาทนี่
เด้
แม่นอีหลีผมซื้อผมซื้อเห็นบ่เลขออกว่าหั้น
<laughs>
บอกสี่ฟังอั่นผมสอนสู่ฟังอยู่นั่นหลานว่าอั่นเลขออกสี่อั่นสองสี่นั่น ผมมันซื้อแต่บน
อืม จ้างวดที่สองบ่พอ
ครับ
อืม เอาเลขพอก็ซื้อง่ายๆเนาะค่ะเนาะเจ็ดแปดเก้า
คือบอกผม ผมบอกตรงๆโลด
จ้า เพราะว่าเลขสามตัวเจ็ดแปดเก้าเลขสองตัวพอว่าแปดเก้าเนาะค่ะก็เลยมาแยกแยะออกให้เจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะคะพี่น้อง
อืม แต่ เลขล่างก็ ก็กลับเอาเลขล่าง
เออเลขล่างก็สองเก้าเนาะค่ะสองเก้าแต่ว่าผู้ซื้อก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อเป็นเลขท้ายก็ได้นะคะ
แม่น
เลขท้ายสองตัวนะคะสองเก้า
ถ้าผม
เก้าสอง
ถูผมถูหลังพระผมอยู่ที่ว่างั้น
อ๋อ
ผมเบิ่งบ่คล้ายบ่คือว่า มันเป็นแปดหรือสิเป็นหกซั้นเดะ
อ๋อ
เลขอั่นหลวงตารอดแหม
อ๋ออยู่พระของหลวง
ผมถูทางหลัง
จ้า
ถูบัดนี้นี่ๆเหลี่ยมๆมันยังอยู่นี่
จ้าอ๋อ
นี่
บาดนี้พอได้เห็นอยู่หันบ่
เห็นอยู่ทางหลังมันเป็นแปดห้าหรือเป็นแปดเก้าซั้นเดะผมว่า
อืมคำพ่อพอมาเว้าแปดเก้าแม่นบ่
ผมถูถูแล้วผมเลยมา
อ๋อ
เอาแว่นแว่นขยายมาใส่เบิ่งมันเป็นแว่นมันมันตาคนกับแว่นขยายบ่เข้ากันเนาะแว่นตาผู้อื่นแหม
จ้า จ้า
ผมเลยมาส่องเบิ่งทางหลัง ถูแล้วถูอีก
จ้า
คันเอาแว่นตาออกมันมืดเอาแว่นตาใส่มันแจ้งจักหน่อยอ้าว่าซั้นดอก
จ้า พอคิดว่าเป็นตัวใดแท้ที่นี่บ่ะ
ผมเลยเห็นแปดแต่ว่าผมว่าแปดเก้านั่น
เออเลย โอ้เลยว่าแปดเก้า
พระก็เก้าว่ะ อันนี้แปดมันเป็นแปดแท้ๆผมว่า
อืม อ๋อจ้ะอ๋อที่ไปที่มาของแปดเก้านะคะเนาะ
ผมเลยแปดเก้าเก้าแปด ครับ แต่วันนี้เก้า
โอ้
ถ้าแปดเห็นแท้ๆมันเป็นจั่งซี้แหม เป็นจั่งซี้มาแหม
เอาบัดนี้ก็สิหันหัวให้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
เป็นแปดหกนำเด้อค่ะเด้อพอสงสัยอยู่แม่นบ่
เอ้ ยนั่นล่ะครับ
เพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันไหมค่ะก็เลยเอาให้พอเป็นแปดหกนำเด้อแอดเอาให้พอตีลังกาให้แปดหกนำค่ะ
บอกมันออกแปดหกซะล่ะ
เอา
เพราะว่าเพราะว่ามันคลับคล้ายคลับคลาแม่พ่อยัน
<laughs> จ้า
มันเป็นแต่ว่าแปดนี่แม่นคักๆแต่ว่าทางหลังนี่สงสัยว่าเก้าต้องเป็นพระต้องเป็นเก้าวะแม่นบ่เห็นก็ตามต้องเป็นเก้าว่าซั่นดอก
จ้า อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยว่าว่าแปดตัวนี้วะ
อ้าวค่ะก็จะสรุปนะคะ
ถูแล้วถูอีกนะว่างั้นแหม
สรุปเลขพอนะคะเลขพอยนนะคะเจ็ดแปดเก้าแต่ที่แน่ๆพอว่าเห็นแปดนะคะเพิ่นถูพระรอดของเพิ่นนะคะ
<coughs> เห็น อยู่ทางหลังนี่แหล้ว
อยู่ทางหลังพระรอดของเพิ่นู
เอาออกจากถุงมาถ
ก็เลยเป็นแปดเก้า
คักเลย
บัดนี้ก็เลยแอดก็เลยว่า <coughs> เพิ่นก็คลับคล้ายคลับคลาว่า หรือว่าจะเป็นหก ก็เลยตีลังกาให้เพิ่นเป็นแปดหกนะคะ พี่น้อง เจ็ดเก้านี่ก็อาจจะตีลังกาเป็นเจ็ดหกได้นะคะ สองเก้าก็อาจจะตีลังกาเป็นสองหกได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าบ่เขียนให้นะคะ ให้ เอฟ ซี ทางช่อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอานะคะ ทางทางแอดก็ขอให้เป็นแนวทางนะคะ ขอเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮา เท่านั้นนะคะ พี่น้อง ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ โชคโชคหมานหมานนำพ่อยนต์ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สู้ๆกันหมานเด้อ
ขอขอบคุณพ่อยนต์นะคะ ที่ให้แนวทางค่ะ
ให้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้